ครัวหน้าบ้านพี่ลูกชิ้นเปิดแล้วค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูปลาหมึกทอดกระเทียม แต่ว่าอันดับแรกต้องไปหุงข้าวก่อนเลยนะคะ อันนี้ข้าวที่พี่ลูกชิ้นกินเป็นประจำก็คือยี่ห้อนี้เลย Kinnaree จะเป็นข้าวหอมคัดพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าวตา Kinnaree เนี่ยมีความนุ่มแล้วก็หุงขึ้นหม้อนะคะ พี่ลูกชิ้นหุงทิ้งไว้นานๆกลับมากินก็ยังมีความนุ่มอยู่ เดี๋ยวพี่ลูกชิ้นจัดการเทข้าวสารใส่ถังก่อน จะบอกว่าข้าวตา Kinnaree เนี่ยเขาเป็นข้าวหอมคัดพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยจะได้เม็ดเรียวยาวขาวสวยแบบนี้ หุงข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบไปทำปลาหมึกยัดไส้กันก่อนที่หลานๆจะมาอันดับแรกนะคะพี่ลูกชิ้นก็จะนำหมูที่แม่หมักมาให้เนี่ยยัดเข้าไปในตัวปลาหมึก ส่วนหมูหมักที่เอามาใส่ไส้ปลาหมึกเนี่ยก็ทำง่ายๆนะคะ ใช้หมูสับหมักกับซอสต่างๆ ใส่กระเทียมพริกไทยแล้วแม่พี่ลูกชิ้นจะใส่วุ้นเส้นลงไปด้วย จะให้ยัดไส้ง่ายๆพี่ลูกชิ้นก็จะเอาหมูสับมาใส่ถุงร้อนนะคะ แล้วก็ตัดมุมแล้วก็จะบีบเข้าไปในตัวปลาหมึกจะเข้าไปได้อย่างง่าย ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการนึ่งปลาหมึกยัดไส้เราจะต้องบั้งบริเวณปลาหมึกด้วยเพราะว่าเวลาสุกเนี่ยปลาหมึกจะได้ไม่แตกพี่ลูกชิ้นนึ่งไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ลองเอามีดจิ้มๆดูตอนนี้ไส้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว แม่พี่ลูกชิ้นก็ได้เอาแกงขี้เหล็กมาให้อีกหนึ่งเมนูไว้กินร่วมกันเย็นนี้ ต่อไปก็จะเจียวกระเทียมนะคะ หลานพี่ลูกชิ้นตำกระเทียมไว้ให้เยอะเลย เราจะใช้เป็นกระเทียมไทยจะได้หอมเป็นพิเศษ เวลาเจียวกระเทียมเนี่ยต้องใช้ไฟอ่อนๆแล้วคนตลอดเลยนะคะ แล้วก็ยกลงก่อนที่กระเทียมมันจะเหลืองไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ พอกระเทียมเหลืองพี่ลูกชิ้นใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงเวลากินกระเทียมก็จะได้นัวๆพี่ลูกชิ้นจะเหลือกระเทียมไว้ในกระทะนิดนึงเอาไว้ผัดปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะใส่หนวดปลาหมึกลงไปปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซอสแล้วก็ผงปรุงรสใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงเพื่อให้สีสวยงาม และก็จะนำปลาหมึกยัดไส้ที่เรานึ่งสุกเรียบร้อยแล้วมาผัดกับซอสให้เข้ากันแบบนี้เลย ภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือหอมแล้วก็อยากกินข้าวแล้วนะคะ เพราะว่าการทำปลาหมึกยัดไส้เนี่ยใช้เวลานานมาก ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะนำกระเทียมที่เราทอดกรอบเนี่ยมาราดแบบจุกๆแบบนี้เลย ก็จะกลายเป็นปลาหมึกทอดกระเทียมหุงข้าวทิ้งไว้ตั้งแต่สี่โมงเย็นทำนู่นทำนี่กว่าจะทำกับข้าวเสร็จก็เกือบหนึ่งทุ่มแต่ว่าข้าวหอมตา Kinnaree เนี่ยต่อให้หุงไว้นานแค่ไหนข้าวก็ยังนุ่มอยู่ ตอนนี้หลานๆก็มารอที่หน้าบ้านพี่ลูกชิ้นแล้วนะคะ ดูท่าทางแต่ละคนเนี่ยคือหิวมาก พี่ลูกชิ้นได้จัดการตักข้าวแจกหลานๆแล้วก็เริ่มกินได้เลยปลาหมึกตัวใหญ่ๆไส้แน่นๆ แล้วก็กระเทียมหอมๆนะคะ กินคู่กับข้าวสวยนุ่มๆ จะบอกว่าอร่อยสุดๆ พี่ลูกชิ้นชอบทำอาหารกินกันเองนะคะ เพราะว่าเราได้เลือกวัตถุดิบที่ดีในการทำอย่างปลาหมึกเนี่ยก็จัดแน่นๆไส้เต็มๆไปเลย ส่วนข้าวเนี่ยก็จะนุ่มหอมอร่อยหลานๆก็ต่อข้าวเป็นชามที่สองแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอน ต่อไปก็จะชิมแกงขี้เหล็กแม่นะคะ เมนูแกงขี้เหล็กก็เป็นเมนูโปรดของพี่ลูกชิ้นเหมือนกัน รสชาติจะออกขมนิดๆอร่อยมาก แม่พี่ลูกชิ้นมากินข้าวที่บ้านด้วยนะคะ ก็เลยสอบถามว่าข้าวนุ่มแล้วก็หอมมากใช้ยี่ห้ออะไร พี่ลูกชิ้นก็แนะนำเลยว่าใช้ข้าวตา Kinnaree ถ้าใครสนใจข้าวตา Kinnaree ก็กดซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะคะ และก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือสามารถซื้อได้ที่ร้านถูกดีใกล้ๆบ้าน